สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องออโรร่ามาเที่ยวอีกแล้วนะคะ
อืม
วันนี้พาน้องออโรร่ามาเที่ยวบึงฉวากที่สุพรรณบุรีนะคะ ข้างในพิพิธภัณฑ์จะมีแอร์ด้วยนะคะทุกคน ข้างนอกอาจจะร้อนแต่ข้างเข้ามาข้างในมีแอร์
ปลาหูดำ ดูปลาหูดำ นะปลาหูดำตัวไหม
อืมไปทางนู้นสิ มันมีทางเข้าตรงนู้นน่ะ
นะ ทางเข้าดูปลา
เอาไปสิ อ่ะ เดินนำไป
ชมปลาอาคารสอง โอ้ หลามหลาม
โอ้ปลาบึกยักษ์ค่ะ
ปลาอะไรเนี่ยปลาน้ำปลาน้ำจืด ปลาเทโพ ปลาบึกที่ไหนปลาเทโพ โอ้ตัวใหญ่นี่ เห็นไหม
<laughs> เดี๋ยวออโรร่ามอง
ตัวป่ะ
ออโรร่า
อู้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 
เห็นของจริงเป็นไง เห็นของจริงเป็นไง
ปลาน้ำจืด ปลาเทพาสั้น อ๋อ ปลาสวาย
โอ้ดูนี่
ปลาเทพา
อ้วนจังเลยนี่
ปลาเทพาอู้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 ตัวเท่าออร่าเลยนั่น
<laughs>
อู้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  แล้วก็ปลาสวายธรรมดา โอ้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 
อืม
ไม่มีหรอก
ไปขึ้นไปข้างบนกันแล้ว
ตกแมน อืม ปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลาหมอสี
นกแก้วเลิฟ
ปลาหมอแก้ว ปลาปลาปลา ปลาเนื้ออ่อนปลาแดง กินได้ เหมือนทั่วไป ปลาน้ำเงิน ปลาน้ำเงิน ทั่วไปปกติ อู้อู้ปลาจระเข้
ค่าเข้า
ปลากด
ผู้ใหญ่สามสิบบาท
ปลา
เด็กสิบบาทนะคะ
กด หางแดงอเมซอน
แต่นี้เข้าฟรีค่ะ
ปลากดเหรอเนี่ย
ปลาอะไร
เหมือนปลาจระเข้เลย
ปลากดหางแดงอเมซอนมี ไหนหางแดง ไหน มันใช่เหรอ
เหมือนปลาจระเข้เลยมั่วตัว
ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ปลาจระเข้
เออไม่ใช่แล้วผิดแล้ว
ไม่ ปลาจระเข้
คนละเออ
เพราะว่ามันไม่ได้หางแดง
อ๋อนี่อยู่นี่ นี่อยู่นี่ปลาจระเข้
อืม อยู่ นี่ไงลูกอู้
โอ้โหนี่ปลาอย่างว่า
อยู่ตู้เดียวกันเหรอ
โอ้คนละตัว อันนี้อันนี้สองปลากดหางแดงนี่อเมซอน
มองกล้องหน่อย
ปลากดหางแดงปลากดตัวใหญ่มากเลยอู้อู้อู้โอ้มีต้นไม้ด้วยอ่ะอู้อู้ ตัวเดียวค่ะ อันนี้ปลา อยู่นี่นะหางเนี่ย
ปลาตาเหลือก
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 ปลาทั่วไป นี่มองออร่าด้วยเห็นไหม มองออร่าด้วย ฟังเสียงไหม
ปลาม้า อันนี้ปลาม้า
ไอ้กดเสียงไหม
ฟังเสียงร้องปลาม้ากดปุ่มนี้
นี่ นี่เหรอ
อืม ร้องแบบนี้เหรอ
หืม
ร้องแบบนี้
ปลาอะไรร้องหรอ หืม
<laughs>
ใช่ปะ ร้องเลยเหรอ ร้องเลยเหรอ อืม
ปลากดดำนี่โอ้โหสีสวยมาก
อ่า โอ้ โอ้ ตามเครื่องบินเลย วายมาแล้วมาแล้วอู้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 
โอ้มาแล้วลูกเร็วๆอ่า
เออล่าไม่กลัวเลยนะ นี่ปลา ปลากระสง โอ้ปลากระสงนี่ไงมันปลาปลาช่อน เออนอนเลย ปลากระสงเยอะแยะไปตามบ้านเรา นี่ปลาปลาแบบ ปลาแบบควาย อู้อู้อู้
เออจะดูนี่เหรอลูก อ๋อกล้องสวยมากเลย
ปลายี่กระสบ ปลายี่สกไทย ปลายี่สกไทยเออไม่เคยเห็น ยี่สกหรอปลายี่สก
ปลาชะโด
ดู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  ไปดู
<laughs> ชัดมากเลย
ไปดูกินได้
โอ
กินได้หมดเล้ย
ปลาเขาดำ ปลาแรดเผือก
อืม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  นี่ปลาหนิงหนึ่ง นี่ปลาหนิงหนึ่ง
ปลาตะเพียน
เยอะแยะเลยเทียนที่เทียนสวย
อันนี้ตะเพียนเผือก
อืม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 
เอ๋
อืมอืมอืม
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย ปลากดคัง
พอเจ็ดครั้งทุกกินได้สบายเลย กินได้หนึ่งตัว
ตะเพียนทอง
อืมอันนี้เราไม่กินกันนะ
อืม
อุ้ยตัวแล้วน่ะ
อันนี้
ปลาฉลาม
อาคารหนึ่งจะเป็นปลาน้ำจืดนะคะ
นี่ไงปลาฉลามลูก ปลาฉลามหางไหมอินโดนีเซีย
นี่อาคารหนึ่งเข้ามาทางอาคารหนึ่งก่อนนะคะทุกคน
ใช่ป่าวะ เอาแล้ว เฮ้ยปลา ปลา
อันนี้ปลาโฮงัว
โอ้
อุ้ยตัวเองมาดูนี่ดิ นี่
อันนี้มันดูดอะไรอ่ะมันกินอะไรอ่ะ มันดูดเหรอ ปลา
เออเดี๋ยวเราไปต่ออาคารสองกันนะคะ
ปลา ปลาแค่ว่าปลาแค่งัวอะไร แข้งงัว